สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน พบกับผมบ่าวย้อ Channel นะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูแกงอ่อมน้องวัวนะพี่น้องนะ แกงอ่อมน้องวัวพี่น้อง อุ้ย ฮากกล้วย ฮากกล้วยงามๆ แล้วกับน้องมัน น้องบ่ค่อยหลายนะพี่น้องนะ สิเป็นพวกไอ้กรุบๆ มากกว่า เอ้า ผักเฮาก็มาจากสวนคือเก่า มาพี่น้องมา พลังข้าวเหนียว บ่หลายห้างลุยเลย เจอบ่าวย้อตอนเที่ยงนะพี่น้องนะ ฟ้าวหน่อยจักหน่อย กินแบบฟ้าวๆ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันจั่งแซ่บ อุ้ย ฮ้อนๆ แกงแบบน้ำพอเจาะนะพี่น้องนะ ใส่ผักอีเลิศหอม ผักชีลาว มีแฮง บ่าวย้อแกงไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะพี่น้องนะ แกงไว้ตั้งแต่ตอนเช้า แต่ว่ายังบ่ได้ใส่ผักเลยพี่น้องเอ้ย แกงปรุงไว้ ตอนเที่ยงมาก็ค้างหม้อฮ้อนแล้วก็ถิ่มผักใส่มาเลยพี่น้องเอ้ย เอา กระเจี๊ยบใหญ่อะ นัว ใส่ผงดีขมๆ บ่าวย้อใส่ผักอีเลิศ ใส่ใบผักไส้ ใส่ผักสะแงง ใส่ผักอีตู่ นี่ อันนี้พวงไข่สามัน ขม ขมลำ มาแซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเฮ็ดคลิปบ่าวย้อก็คือเวลางานนี่แหละพี่น้อง <laughs> มันบ่มีเวลานะพี่น้องนะ ตอนเช้าก็ส่วนมากสิเฮ็ดตอนเช้า คันมื้อใดเมื่อย เฮ็ดมีโอมีหยังเมื่อยก็ตอนเที่ยงแบบนี้ ตอนแลงก็บางมื้อ แซ่บพี่น้อง ผักนางเลิศหอมๆ มีผักขาวตองนำ แซ่บ ฮากล้วย ครับ อ๋อ ขึ้นแบบนี้ ฮะ มีหน่วยนำ ฮะ บ่าวย้อบ่เห็นเลยนี่พี่น้อง ขมลำ ครับ พี่น้องก็ถามบ่าวย้อ บ่าวย้อ น้องงัวไทยกับน้องงัวเกาหลี คือกันอยู่ จริงๆ แล้วมันคือกันน่ะพี่น้อง แต่บัดทีนี้น้องงัวไทยเราไปคลอดเอง มันไข่สามันก็เลยหลายเนาะ มันไข่สามันก็ มันตึงเนาะ แต่ว่าของเกาหลีเนี่ย มันบ่แม่นคลอดเองนี่ น้องงัว งัวที่เขาเชือดนะพี่น้องนะ มันก็เลย ไข่สามันบ่ค่อยใหญ่ ผักนางเลิศ หอม แบบนี้ไปเลย แซ่บพี่น้อง ผักคาวตอง เป็นผักที่บ่าวย้อมัก เพราะว่ามันเป็นยานะพี่น้อง มันดีทุกอย่าง ต่อต้านมะเร็ง ดีหมดซุอย่าง กินข้าวอีกก่อน พี่น้องก็แฮ่ง พี่น้องนะบางคนก็จอบบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ นับฮอดคำข้าว <laughs> กินข้าวน้อยไป นั่งนับดูได้ 10 คำพอดีว่าซั่น แล้วก็เป็น FC บ่าวย้อหั่นแหละ ค่อยนินทาเจ้าเลยเด้อ <laughs> ถ้าเป็นบ้านเฮามันจะเป็นแบบนี้ น้องวัวมันจะเป็นแบบนี้ ไข่สามันจะใหญ่ ดูเบิ่งไข่สา ไข่สาน้องวัวก็ดี ตัวนี้น่าจะไข่สาน้อย ครับ แซ่บพี่น้อง คำสุดท้ายนะพี่น้องนะ บ่าวย้อเห็นใน ทีแรกว่าสิซัวพี่น้องเอ้ย แต่บ่าวย้อได้เบิ่งคลิปแม่อุ๋ยกินมานะ อ่อมน้องวัว โอ้ย คักอีหลี ก็เลยอยากอ่อม หนังมันคักแท้ ยกเลยบ่ คักนะพี่น้องนะ แซ่บ เป็นเมนูเร่งด่วน เร่งด่วน เมนูตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานเมื่อยๆ ได้กินกับข้าวแบบบ้านๆ เฮานี่ ได้กินกับข้าวแซ่บๆ นะ มีพลังมีแฮงเฮ็ดงานนะพี่น้องนะ เอา สำหรับคลิปนี้กะบ่าวย้อได้น้องงัว เอาแกงอ่อมน้องงัวมาฝากพี่ตอนน้อง ผักหลายๆ คือเก่าจากสวน เอา สำหรับมื้อนี้กะบ่าวย้อขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อ บ่าวย้อบ่มีหยังให้พี่ให้น้องนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจบ่าวย้อนี่แหละ สุดท้ายนี่แหละ จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ